ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้แอดทิศพันธ์นะครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ คุณผู้ชมนะครับ มาที่เนิน 400 นะครับ มาขอตัวเลขเด็ดๆ มาฝาก FC นะครับ วันนี้มีผู้พี่ดานะครับ พี่ดาวันนะครับ ท่านมาไหว้ขอพรหลวงปู่ ขอตัวเลข ขอโชคขอลาภ สวัสดีครับ โอ้ วันนี้ได้ตัวเลขยัง
ยัง กำลังมาถึงครับ
ออกกำลังมาขอเหมือนกันนะครับ อ่ะ นี่รถมาหลายคันนะครับ โอ้ นี่ 472 2 โอ้ แต่ 72 ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม หาตัวเลขด้วยกันเลย อ่ะ นี่ครับ เนิน 400 ร่มรื่นดีมาก สวัสดีครับ อุ้ย กวาดเนาะ ทำความสะอาดนะครับ ได้บุญเยอะนะเนี่ย
จ้า
ได้บุญเยอะนะครับ
จ้า ได้บุญเยอะ เดี๋ยวก็ถูกหวยถูกลอตเตอรี่
ถูกไหมงวดที่ผ่านมา ถูกบ่ ได้ไหมงวดที่ผ่านมา
ได้ก็ยังว่าแหละ
ได้แต่ยังว่าไม่ค่อยเยอะ อู้เนี่ย อู้เนี่ย เครือสวยแท้ ได้ไม่ค่อยเยอะ โอ้ เปียกวะ โอ้ เปียกฝนตัวนี้ เออ จ้ะ ขออนุญาตใส่รองเท้าขึ้นไปนิดนึง ถุงเท้า ขึ้นไปเลย สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเด้อทุกคนทุกท่าน จ้า โอ้ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ จ้า
ทานบัตร ทานโนตรง
ตรง ตรง จริงๆ เลยครับ
จ้า สามตัวตรงๆ เลย จริงๆ เลย จะได้ถูกเยอะๆ จะทำบันไดขึ้นมาอีก จะได้มีร่มบันได แล้วก็ไอ้ปีกข้างยังไม่
มีแล้ว
จ้ะ ปีกข้าง
มีแล้ว
จ้ะ
อย่างไม้เม็ดเนี่ยมีแล้ว
จ้ะ
มีแล้วจ้ะ แต่ไม่มีเวลาทำ โอ้ย
เดี๋ยวพี่อธิษฐานหน่อย เสียงดังๆ เลยครับ
ขอให้เลขสามตัวมาเด้อ หลวงปู่องค์ดำ มีโชคมีลาภ ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัย แคล้วคลาดภัยทั้งปวง ตอนนี้ไปเลขสามตัวหกตัวก็ได้จ้า มาเด้อ หลวงปู่องค์ดำเด้อ สาธุ มีโชคมีลาภเนาะ
จ้า สาธุ
มีตัวไหนก็ออกมาในนี้แหละ ให้หลวงพ่อไวออกมาตรงนี้แหละ
ออกมานี่แหละ
ครับ
ตัวสามตัวออกมา
สามตัวให้ออกมาตรงนี้แหละ หลวงพ่อจะให้นี้แหละครับ
เทียนดอกน้ำ
เซ่นไหว้บอกเลยงั้นทีนี้
772
ครับ จะเก็บไว้นี่หมดแล้วครับ ไม่ครับ เพราะว่าเราต่อไปหมดแล้วนะ ตรงนี้โตแล้วนะครับ
แล้วเมื่อไหร่จะมาจะกันสาด กันสาด
ตรงนี้เนี่ย
สองขา
ครับ สองข้าง
แล้วข้างล่าง
ครับ
บันได
ทางบันไดลงไป
ยังไง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
Ukāsa vandāmi bhante.
Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi.
Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha
me bhante. Ukāsa
dvārattayena
kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante.
Ukāsa
khamāmi bhante. Ukāsa khamāmi bhante.
Sādhu
ukāsa khamāmi bhante.
Sabbaṃ
aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi.
หลวงพ่อท่าน ขอโชคขอลาภกับท่านด้วย ออกมาแล้วครับ ตัวแรก 6 ครับ
เลข 6 อ๋อ ตัวเลข 6 แล้ว
ตัวแรก 6 ครับ
6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อ มาแล้ว 6 หรือ 9
ขอให้นะครับ ช่วยปกปักรักษาคุณแม่นะครับ ที่ท่านได้มาสร้างศาลาตรงนี้นะครับ ท่านจะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ก็ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย ท่านไปอยู่นั้นก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ครอบครัวก็มีแต่ความอบอุ่นนะครับ ก็ขอให้พระองค์ท่านช่วยปกปักรักษาท่านด้วย
สาธุ
ให้ออกตามเลขที่เห็นเลขสามตัวเด้อหลวงพ่อ จ้า เราต้องขับไปขับมา
พรุ่งนี้วันพระ พรุ่งนี้วันพระใหญ่
ผู้ใหญ่จะมานอนเอาอีกเหรอวันพระ อ๋อ จ้ะ แต่ว่าเบื้องต้นขอดูงวดนี้ก่อน ครับ นี่คุณพี่ดาวันนะครับ มาขอพรหลวงปู่ มีธูปเทียนนะครับ โอ้ ใหญ่นะครับ สวยนะครับ มีของมาถวายปู่เยอะมากนะครับ สาธุ สาธุ
พ่อกำนันไปหลวงปู่สวงนะ สวนเทศอ่ะ ไปเนี่ยติดธุระ เดี๋ยวไปกัน
ต้องเป็นประสานมาแล้ว
จ้า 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 ไปทำของธุระของพ่อกำนันก่อนเนาะ พ่อกำนันจะนั่นไป
แสดงว่าพี่ชอบมากนะ 629 ยังไงครับที่มาที่นี่นะพี่ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับมา
ก็ดีใจเนาะ
ครับ ดีใจ
ดีใจ ดีใจ มาเจอพ่อกำนันอีกครั้งหนึ่งกับแม่กำนัน
ต้อนรับดี
แล้วก็ อ๋อ ครับ มาเจอทิศพันธ์ด้วย มาเจอแม่เขาด้วยครับ โอ้ย ถูกสเปคกันหมดทุกอย่าง
อ๋อ
มีน้ำใจทุกคน
ครับ
น้ำใจทุกคน
มีฝันไหมครับ ฝันถึงที่นี่ไหม
ฝันน้ำเต็มโอ่ง เต็ม ฝัน ไอเต็มถัง
ฝันไหมครับ
ฝันจ้ะ น้ำเต็มถัง
น้ำเต็มถัง
เพราะว่าเอาไปถวายถังอยู่ที่วัดป่า แต่ไม่มีถัง ไม่มีน้ำไฟฟ้า
โอ้
เลยไปถวายถังสามถัง ถังน้ำ เลยวันที่ 1 ไม่ได้ฝัน วันที่ 2 แทงน้ำ เอ้ย แทงน้ำ แทงน้ำใหญ่ๆ อะไร
น้ำเต็มถังเลย
จ้ะ เสร็จแล้วก็ไอ้อะไรนะ ไอ้เลข หลวงพี่ก็มาถามว่า ฝันอะไรอ่ะยาย ของแม่ ยังหรอกจ้า วันอีก ฝันแล้วจ้า น้ำเต็มถังจ้า น้ำเต็มแทงน้ำจ้า โอ้ย ได้แน่นอน
ถ้าเต็มถังเลยว่าได้แน่นอนนะ
พ่อกำนันอย่าลืมนะ ได้แน่นอน
ครับ นี่นะครับ
เลขไม่ใช่ออก 00
ปกติชอบตัวไหนครับ 00
กลัว 25 เพราะว่ามันหลายสิบปีเนาะ แล้วพ่อกำนันเนาะ เลขไม่ได้ออก 00 นะ หลายสิบปีแล้ว
หลายสิบปีแล้ว 00 ไม่เคยออก
สมัยเมื่อก่อนนี้ ที่ฟ้าชายอ่ะ เขาให้ออก 00 น่ะ
อ๋อ ตอนนี้นานแล้วไม่เคยออก
หลายสิบปีแล้ว อ๋อ 625 ว้าย ทำไมเลขสวยเว้ย ไปดูดิ มาดู
จะเป็นเลข
น่าจะเป็นเลข 5 ใช่ไหม
5 หรือ 7
ไม่ 5 ก็ 7 นี่แหละ
ผมว่า 7 นะ
7 ไม่ 5 ก็ 7 อ่ะ
ไม่ 5 ก็ 7 อ่ะ ไม่ 5 ก็ 7 ไม่ 5 ก็ 7 นี่แหละ
627 ได้ไหม
627 หรือ 625 เอา สวยมากเลขนะ
627
627
7 ครับ
7 เนาะ 627 โอ้ เลขสวยมากเลยเนี่ย 627 นะครับคุณผู้ชม
ทะเบียนรถพอดีเลยเนาะ
627 ทะเบียนรถใครเนาะ
จ้ะ ทะเบียนรถ
อ๋อ 627 62 ยังไม่ออกนานแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอถ่ายก่อน โอเค 627 นะครับ 7 กับ 1 ตัวเดียวกันเนาะ
จ้า 7 กับ 1 ตัวเดียวกัน
อ่ะ งวดก่อนจดได้ตัวไหนนะงวดก่อน
พี่พันธุ์
ครับผม อ๋อ
ออก 47 โอ้ย เสียใจไม่ได้ซื้อว่างี้
เดี๋ยวความฝันหน่อย เอาก็ได้จ้ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขามาเอา ฝันยังไง
ฝันเมื่อคืนแหละค่ะว่าหวยออกแล้ว เขาออกอะไร ออก 47
47
โอ้ย 47 ฉันไม่ได้ซื้อเลย เสียใจจริงๆ ว่างี้นะ
อ๋อ
ก็ตรงกับทะเบียนรถของแม่ที่มาพอดีเลย
อ๋อ 47 บอกทะเบียนรถอะไรครับ
4722 ครับ
4722
4722
จ้า
โอ้ 22
จ้า ตรงกับทะเบียนรถ ดูเมื่อกี้ว่า เอ้า ตรงกับฝันเลย
มันมาโดยอัตโนมัติ
มาด้วยอัตโนมัติ 47 ตรงกันเลยเนาะ
จ้า
เดินมา มานั่งกินข้าวด้วยกันนั่นแหละ
ครับ ครับ ก็ได้แล้วนะครับ ตัวเลขแล้วก็ได้แล้วเนาะ ก็มี 4722 แล้วก็จุดธูปเสี่ยงทายก็เลข 627 นะ ต้องจดไว้เดี๋ยวลืม 627 นะ คุณพี่ดาวัน คุณแม่ดาวันนะครับ จุดธูปเสี่ยงทาย สาธุ บารมีดีมาก วันนี้ไม่มีแดดเลยเนาะ
จ้ะ ร่มเย็นจ้ะ
ร่มเย็น ปกติจะร้อน
ผีเสื้อก็บิน
อากาศ
แถวๆ อยู่แถวนี้
โอ้ อากาศดีมากเลย ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะ ขอให้รวยๆ สาธุ สาธุครับผม
มา เห็นอีกครั้งหนึ่ง
เห็นว่าท่านยิ้มใส่เนาะ
ยิ้มใส่
ยิ้มใส่ตั้งแต่วันแรกแล้ว วัน
ยิ้มใสเนี่ยดีใจจ้ะ
โอ้
ไม่รู้เป็นไร ใจยังอยู่กับท่านอยู่
อ๋อ
ใจนะ ยังคิดถึงท่านตลอดเวลา
เห็นว่าวันบวงสรวงแล้วเหมือนท่านยิ้มใส่ด้วย
ยิ้มใส่ ดีใจ
ท่านดีใจ
ตอนแรกฉันมา เราดูในทีวีที่พี่ทันถ่ายรูปนะ เสาน่ะนิดเดียวจะล้มแล้วไม่ล้มแล หลังคานะล้มแลไม่ล้มแล
อ๋อ
เลยจิตใจก็คิดสงสาร สงสารมากเลย เดี๋ยวเราก็ต่อกันสาดนะแม่เนอะ อย่างละเม็ดละเม็ด แล้วก็ลงล่างไป
จ้ะ
ก็โอเคนะแม่เนาะ
จ้ะ
เนาะ เนี่ยมีโอกาสปีหน้านะแม่ ตุลาแล้วแหละ
จ้ะ
เดี๋ยวจะมาหาแม่อีก เอ้ย ตุลาไม่กี่เดือนแล้วแม่เอ้ย
จ้ะ
ก็ลืม <laughs> ลืมปีลืม โอ้ มาแบ่งคนละครึ่งแล้วก็ถูกกันนะ
อ๋อ
จ้า รับปากทันทีแล้วจ้า
คนละครึ่ง
จ้ะ อ๋อ ไม่เป็นไรพระ เราก็ให้สัจจะสิ
ครับ
จ้า ไปจ้า
จ้ะ
แบ่งคนละครึ่งนะจ้า จ้า
โครงการคนละครึ่ง
คนละ 3 ล้าน 12 ล้านก็แบ่งคนละ 6 ล้าน
ครับ
โอ้โห 32 ล้าน เอา ท่านก็แก้ม
ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากเลยนะครับ ขอให้รวยๆ นะครับ ตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขในจุดธูปเสี่ยงทายก็ ตัวเลขจุดธูปเสี่ยงทายก็ 627 627 627